Skin เซิร์ฟจีนต่างกับบ้านเราอู่ไฮลอส เฮ้ยไฮลอสอะไรอะยูนิคอร์นเหรอเดี๋ยวไปเปิดดูหน่อยเว้ย เฮ้ยไฮลอสไม่เหมือนกับบ้านเราครับเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟ global จะไม่เหมือนกับบ้านเรานะบอกก่อน แต่ฮีโร่เขาจะตาม อืมฮีโร่เขาจะตามเรา meta เขาตามเราครับเอาละครับตอนนี้ตัดเข้าสู่สนามครับมาเลเซียกับ ประเทศไทย เกมนี้ใครจะได้รับชัยชนะประเทศไทยต้องการชัยชนะเพื่อที่ต้อง เนี่ยลุ้นเข้ารอบต่อไปครับในวันแรกรอบเก็บคะแนนโอ้โห มาครับวันนี้
这个团战的画面，还是左边更强一点。
มาเลเซีย อยู่ในฝั่ง blue side ครับ red side เป็นในฝั่งของประเทศไทย นะดูการยืนเล่นกันอีกครั้งครับโปรเอสครับ offlane นะเกมนี้ของมาเลเซียเลนกลางเป็นฟราซ่าครับฮันนี่นะควินมอสโคบโกเลนครับลินน่าครับเป็น
而且确实做嗯，
ลูคัสเนี่ย jungle
有点困对他这个国服的数值，
อาเลียเล่นเป็นกัตโตครับ
就感觉现在已经不配了吗？我之前我在我们八十赛还是这个黑单必选呢。
โอ้โหโดนก่อนเลยครับในฝั่งของประเทศไทยไฮลอสครับแฟสเอสอาร์ ไนน์ ครับกวินนิเวีย เอสราดาครับโทนี่ทรีไอซี่แกรนเจอร์แอนเจลิน่าเนี่ยเป็นบูยิกเทียน
嗯。
โดนเปิดก่อนครับทักทายกันแล้วครับ
来到咱们新的一个版本来打的话，你确实
ชุดนี้เนี่ยของมาเลเซียเนี่ย
在信息方面你是有。
นะครับมีโอกาสได้มาแข่งซีเกมครับ
嗯，短时间内不可能说是磨合太好，包括说他们自己的本赛区也有一些赛事，
ในนามทีมชาตินะ ต้องรอดูผลงานต่อไปครับของพวกเขาครับมาเลเซีย
中间肯定是也会对待的一个赛事多一些，
เจอ damage ครับ wave เข้าไป
这也是磨合的一个事情。
会
หนึ่งทีครับไฮรอส
很有我觉得明天可能出现这种情况。
เฝ้า
嗯。
เนี่ยเลนไว้ครับไม่ให้เดินเกม gank ครับฟราซ่าลงไปด้านล่างครับ
因为我来之前搜了一下这个今天比赛的这个数据，
บูจิกเทียนตรงกลางเคลียร์สู้ครับด้านล่างมีซาครับเจอกับเทอร์ทรี
这些都在搬法师，不懂为什么。结果来了之后打两发现哦，
ไทยแลนด์ต้องชนะให้ได้ครับ อัลลิเดเบส
是改版，对吧？搞不好明天开始大家就开始搬法师了，也不一定。
ยังไม่มีครับในส่วนของลูคัส
是，
ไม่กะที่จะ
适应两天嘛。但你的赛程其实很短，就只有今天的半天和明天一天的一个时间嘛。
ใช้ด้วยครับ ว่าก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปใช้ครับด้านล่าง
那你要是这么说的话，对于国和的准备时间的话，那其实咱们中国代表队还真的很有希望啊。
หนึ่งนาทีผ่านครับตอนนี้การเงินในฝั่งของประเทศไทยแล้วก็ มาเลเซียครับสูสีครับเอาด้านล่างโดนปิดครับประเทศไทย
抓人了，
包一招盾一拉开，然后再回
flicker ออกมาครับโดนปิดสามไม้ทรนาสตาร์แดนออกไม่ได้
啊，
是啊，
first blood แรกเป็น
没事，
你要回头王哥，你的
ของมาเลเซีย
你要是这么教，你不如不教啊。
โอ้โหมาเลเซียครับ
好像是好像不能黑塔，
ผมบอกแล้วว่ามาเลเซียยังตึง
打回来了，
อันเบเกเบิลใส่เข้าไปกวินเวียกันโดนครับเจอ
排到
damage ของกวินแฟเรสอาโดนคืนเหมือนกันครับมาเลเซีย
呃，于是前期各各自出点失误吧。
skill ผลักใส่ไอซี่ครับโกเลนแกรนเจอร์
但主要前期我觉得马来西亚的队打的是还不错，
ยืนตอดเลนกันอยู่ครับมีลูคัสครับ
是。
ไปเล่นกับเต่าโอ้โหแล้วฟาซ่าเก็บในส่วนของบูยิกเทียนครับแล้วเรียบร้อยกวินสวยเอาละครับตอนนี้ประเทศไทยได้เต่าได้ลูคัสแล้วโดนครับฟิลลิ่งสตาร์มูนครับมีเมทัลโชเวอร์มาโดน
杀了吗？
burst damage ใส่พอดีครับในฝั่งของมาเลเซียจ่าย damage หนักจัดครับโปรเวียสดาร์กเวฟมาซาโอ้โหจากอิมเพโดเพอร์ซูดครับซาดักแดด เบิร์ดใส่โปรเวียสครับซ้ายมีก็ตรกัด
你要路径的话，发展来是
จะสวนเลยหรือเปล่ามีผู้เล่นมาเติมก็มาเลเซียเอสโรนาสามหนึ่งไม่ถือว่าลุม
而且法莎刚才
โอ้โหเอสโรนันดาของประเทศไทยครับ
单杀了，
对。
ปั๊มเกาะขึ้นมาครับใช้สตาร์ดักแดดครับเดี๋ยวดูว่าจะกระโดดหรือเปล่ายัง
靠过来，红 buff，
แม่ยังไม่กระโดดครับ
现在怎么说？
เลือกที่จะเวทป่าไปก่อนครับน้อยเคลียร์ red buff ในฝั่งของมาเลเซียต้องเรียกเรียกเพื่อนมาเติมครับ
打但他不敢抢了，那走了，算了吧。
队友都到了，
ถามว่ามีโอกาสเป็นเหมือนเซิร์ฟจีนไหมมีครับเซิร์ฟจีนเรื่องระบบเขาจะไปไกลกว่าเราครับแต่
两边前期节奏其实给的都给的都还可以，
meta เขายังตามเซิร์ฟ global
左边这边也是
แต่มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ครับบ้านเรา
人马一直在跟着格兰杰，给他一些支援跟帮助。
สามนาทีครับสองต่อสองครับการเงิน เก้าพัน ต่อ แปดพัน ครับ
开。
เคลียร์ blue buff ก่อนแล้วครับฟราซ่าตรงกลางประเทศไทยเอากระโดดเปิดได้สวยครับเดินพลาดครับแล้วเปิด Fury of the Phoenix ประเทศไทยยังปิดในส่วนของแอเรียไม่ได้สเปียร์เรียชั่นบอสโคบไล่ trade คืนมาแล้วบอสโคบจะเอากวินิเวียโอ้โหแล้วเสียกวินิเวียกับบอสโคบมาเลเซียบุกไล่อย่างต่อเนื่องครับ
没什么后续了。
哇，这卢卡斯进场的画面感啊，一个大老虎冲过来，
โอ้โห ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะมาเลเซียในการ fight เมื่อสักครู่นี้ครับแต่ด้านล่างครับเทอริทรีประเทศไทยครับใช้โรนาร่าเคลียร์
一拽的。
creep แล้วก็ทำเลนด้านล่างครับแต่ยังตี tower ไม่แตกเพราะว่าอยู่ในช่วงสามทีเกราะยังอยู่ครับเดสโรตาเข้าไปครับกับรับโซดี้ลินน่าเจ็บหนัก
杀了。
พุ่มแอลซ้ายมีครับ
我说实话，如果不再靠近一点的话，我生命就不一定了。
บูจิกเทียนแอนเจลิน่าแฟสเข้าไป
我我拖后给给个一二连招，估计就没了。
เช็คให้ก่อนครับ โอ้เด็กไทยครับแต้มนี้สำคัญต่อพวกเขามากๆครับ
画面上来看，居然是
哎，
โอ้โหแล้วมอสครับไปโดนแกรนเจอร์ของประเทศไทยครับซั่วไป แกรนเจอร์
线上单杀吗？
เด็กไทยครับลากหัวคมครับเก็บบอสโคปของมาเลเซียไปได้เอสราดารับอยู่ครับไทยแลนด์
对，这格兰杰已经消耗过一定的一个
เข้าไปเวียงสตาร์ดักแดนครับ
技能之后，回头再去跟魔刹对的线，
เดี๋ยวรอดูว่าจะเปิดหรือเปล่าเอสราดา
好的抓到了一个半血的魔刹。
อันเบเกอร์เบิลตรงกลางครับเด็กไทยเอาแล้วไทยครับลากโพเวียสมาเกาะเรียกแพสเวของไอลอสฟาซ่าเปิดแอร์ไซด์โป๊กไล่ผู้เล่นของประเทศไทยครับแต่มาเลเซียบอกขอบวกต่อครับ ultimate skill ของกตรกัดอวตารออฟเดอะการ์เดียนกวินิเวียเก็บผู้เล่นของ มาเลเซียไปได้เอสมาดาได้ลูกคัดไปเสียไปสามครับในฝั่งของมาเลเซียเอาแล้วครับประเทศไทยเริ่มได้เปรียบโอ้โหฮันนี่ครับเจ็บครับต้องถอยครับ
是出手的，而且其实法莎的那个位置开大招确实能覆盖到整个一个
มาเลเซียเจาะบ้านครับด้านล่าง
呃容克的地图，他也把队友都暴露在身前了，
มอสต้องบอกว่ามอสก็ไม่ได้อยู่ด้วยไป team fight ครับประเด็นกวินิเวียแกเปิดไวมากครับ
导致吃到别人大招、吃点技能的伤害之后
แล้วได้
作战能力了。
เต่าครับ
就为什么我们
ในป่ามี
这已经
blue buff ครับ
快两年的话题了？
แต่ไม่เลือกที่จะเวทครับเลือกถอยครับเล่นแบบ play safe
法莎，就因为这个
รอเล่น object ต่อไปครับประเทศไทย
大招能够给到法莎的压力太大了。法莎立羽化天行那一刻，
โอ้โหบูจิกเทียนครับ
给大招直接把你打断，你一点
ต้องบอกว่าถ้ามุมมองมุมมุมมองในการแข่งขันเนี่ยบูจิกเทียนเนี่ยข้อดีคืออันดับแรกเปิด
虽然说总的来说前期的大招的 C D 太长了，九十
map ครับ มันจะคล้ายอีซุนชินครับ
时间，法莎是三十多秒、三十六秒的那个时间，
เปิด map เปิด map ดีมากๆครับเวลาเล่นเต่าเล่นหลอดครับ object สำคัญคือเต่าหลอด
但是你一分就是一分钟开一次，
ว่าพอพอเวลาเราเปิด ulti เนี่ยของบูจิกเทียนเราจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ไหนนะ
你半分钟开一次都是不可能的，对吧？所以你一定是能等到对面大招好了再去
แล้วมันจะทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันง่ายขึ้นครับในการจะกายในการจะ gank หรือจะ fight ครับแต่ละครั้งนี่คือข้อดีหนึ่งข้อดีของบูจิกเทียนข้อดีที่สองก็คือเคลียร์เลนไวครับ skill poke นะครับดีมากนะครับหนึ่ง สองนะฮะแล้วก็ แน่นอนครับ ultimate skill มี stun นะครับก็สามารถเติม ซี ซี ได้ดีมากๆเหมือนกัน
对，保着格兰杰打了。
ยิ่ง fight ใหญ่ยิ่ง stun ได้สวยครับ มันจะสามารถเป็น skill เปิดให้กับตัวใดตัวหนึ่งชงอ่าอ่ามันมันเป็น
人先先这三个，
skill ชงให้กับตัวใดตัวหนึ่งที่จะต้องเปิด
先把罗斯抢起来。
สมมติอยากได้มอสให้เปิด ulti ไปก่อนนะครับแล้วถ้าโดน stun แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเข้าไป
法莎跟
ล้วงได้ครับประมาณนี้แล้วกัน
越过来，对吧？
只能说是马来代表队这边没压，
ส่วนการเดินเกมก็ไปศึกษาเอาครับ
如果压过来的位置再往前压一压的话，
หก นาทีครับของมาเลเซียแล้วก็ประเทศไทยครับ
有冷还是小心一点，因为不知道现在泰国代表队这边
wave กลางเสีย tower กับประเทศไทยไปประเทศไทยตอนนี้ tower เนี่ยด้านล่างเนี่ยก็โดนมาเลเซียไปเหมือนกันครับ
那这样的话就只能等了，
ตัวที่จะแก้เอสเมอร์ตอนนี้เนี่ยหลายๆทีมจาก Pro League
能让下一点机会。
但是其实就团战而言的话，上一波龙团我们已经看到了，在泰国队这边他们的一个整体的决策，包括大招配置都是蛮好的。
ต่างประเทศเนี่ย เริ่มจะเอาเดียรอสมาแก้ครับ เอาเดียรอสมาแก้เอสเมอร์ได้ครับ หรือจะเป็นพวกเอ่อ
嗯。
อัลฟาก็ได้นะครับ
所以说，面对到咱们马来亚这支队伍，他们要做的就是看能不能先抓爆点，或者是多打少。
คาลีอ่าประมาณนี้แล้วกัน ที่เหลือก็ไปฝึกเดินเกมเอานะครับ หรือใครอยากดูตัวแก้ทางฮีโร่ก็ไปดูได้ที่ช่อง DrMark นะครับมีอัพลงให้แล้ว
上半代表差啊，但是艾美一个人一打二都没有任何压力的。
ขายของฮะขายของ <laughs> เจ็ดนาทีครับ เอาสามต่อหก
要尽可能让
ประเทศไทยครับได้เปรียบจัดครับ
也
บุกยาวๆ
巴比尔
เอาแล้วโดนกวินเวียเปิดครับบุยเทียน stun ไม่ให้ fight ต่อครับดูครับขัด fight ดีจัดครับบุยเทียน
大招还没落下来就
ฟาซ่าเปิด air strike ครับโถมใส่ผู้เล่นของประเทศไทยคืนแต่ไม่โดน damage เลยครับแล้วไฮลอสแกเริ่มหนาขึ้น
这一套就是
ผ้าคลุมเขียวมาแล้วครับ โอ้โห
威尔抬到五天给抬到威尔再跟打。
ตอนนี้
阿波斯德上线。
หัวใจเข้ามาครับหน้าไลท์ ไฮลอสก็จะหนาขึ้นครับ
移动的呀。
嗯，
เอสเวรันดาสามหนึ่งโอ้โหเอ็ดเมอร์ไทยครับสามหนึ่งครับเด็กไทย
打团打的这么
เอ็ดเมอร์ดาบอกขอสามครับ
轻松吗？
สามหนึ่งครับหนึ่งลุมสามประเทศไทยเอา
等级太高，
ห้าห้าคนนะครับต้องระวัง
手上还有瞬移，还有二。
โอ้มาฟาร์มอยู่ตรงบูว่าเป็นเมอร์ดา
这个艾美现在应该是有点小无
เอากดฟิลลิ่งซามูนไปแล้วครับด้านล่าง stun ใส่โพรเวียสครับต้องเดินไปเคลียร์เลนล่างครับมาเลเซีย
去追个边，
มาเลเซียถอยเลยครับไม่กล้าเล่นครับ
没办法了，这把确实经济方面差距有点大了，六千块了。
感觉要被滚雪球了，这两分钟没到，下路面就出现
啊，
เขาน่าจะเขาดีกรีทีม
一个高地塔了。
前几分钟两边
ชาติมาเลเซียด้วยนะทำเป็นเล่น
对，
就那一波团给
ซีเกมอาจจะได้เจอพวกเขาครับอ้าวแล้วตรงนี้โดนดาบฉัตรสวรรค์เข้าไปครับแกนเจอร์
哇，
三十多层的片
เก็บมอสโคออกไป อาจจะเป็นโชคดีของประเทศไทยด้วยครับที่ช่วงนี้เนี่ยลีกของมาเลเซียเปิดด้วยครับ
啊，其实左边的马来西亚也是有点不太
ตัวตึงๆก็ติด Pro League ครับเลยไม่ได้มา
嗯，关键这把格兰杰没压力呀，有艾美跟桂妮在前面，还有五零八
อ่าเป็นโชคดีของหลายๆทีมด้วยนะครับ
是，几乎没有人摸得到他。
แข่งแบบนี้นี่ ก็ถือว่าไม่ได้
法莎力大人但我还是要拿自己的位置要被限制。
ตึงมือเกินก็สูสีครับ พอได้พอได้ลุ้นครับ
格兰杰这个英雄的这优势局啊，
ตรงกลางเคลียร์ tower ได้ครับประเทศไทยเจาะทุกเลนแล้วครับตอนนี้
别太夸张，大招大
แต้มนี้ต้องเป็นของไทยครับไทยแลนด์ต้องมาครับโปรเวียส
到，格兰杰不在啊，如果在的话，一梭子一下就大招接两了。
เดินมาค้ำให้กับวัตตรการครับมอสโค late game ตัวแบกของมาเลเซียมีโอกาสแบกได้อยู่ครับถ้า late game
前三条线几乎没怎么跟过团，就这玩的这么起劲儿，一个人牵制对面三个人，两个人打。
โอ้โห
对，荷兰杰
บูดิเทียนแก้วาซ่าเออ
差距确实比较大呀。
嗯，三件到了。
ใช่ช่องที่รีแลงวันแรกแล้วแพ้ป่ะ ใคร ใครเนี่ยโอ้โห สุดยอดว่ะคอมเมนต์นี้ ไม่ใช่ครับช่องนี้ชนะครับ
呃，
โอ้โห
想翻的可能性就在于
โอ้โหมีการคอมเมนต์มาด้วยนะว่าใช่ช่องที่รีแรง ตาแรกเออวันแรกแล้วแพ้หรือเปล่าก็ไม่ครับ
把这个艾美不掉
ช่องนี้ชนะ เออโหท้อจัด
还补完了统一神盾。
เนี่ยคอมเมนต์บ้านแดงนะครับนะ
关键
บ้านดำก็หาคืนเลยดำกับ
只剩三座
ดำกับฟ้าก็หาคืนเลยเอ้าไทยแลนด์กันต่อโอ้โหดู
他要想的话，五个人一起抱团。
对。
เป็นกลางครับเป็นกลาง ดูเสื้อก็รู้แล้วครับว่าเป็นกลาง
然后动这个零
โอ้แต่ผมไม่มีเสื้อของประเทศลาวอ่ะพรุ่งนี้ลาวทั้งนั้นเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เชียร์ลาวต่อครับ
拿下来，拿到领主就上高。
เฮสรันดา ถอยออกมาครับมอสโคปเอ้ามอสโคปหิวหรือเปล่าเอ็ดเมอร์ดาบอกไหวครับ
下十一爱美吗？没什么必要。
เอ็ดเมอร์ลันดาครับ
有大招随便走。
เอาเมอร์ลันดาโดดครับเข้าไป ฟิลลิ่งสตาร์มูนครับกอเรบัสเวย์ของไฮลอสเอาเอสเมอร์ดาแรงจัดเอาตามประกาศเนี่ยซ้อนบุยเทียนอันติเมสกิลไล่ฟราซ่าครับโป๊กดาเมจใส่แองเจลิน่ากับฮันนี่ครับแล้วไอซี่เทรซาครับได้โพรเวียสแคนเจอร์ยิงคมๆไปครับตรงกลางเจาะยาวๆครับมาเลเซียไหวไม่ไหวไม่รู้แต่ตรงนี้เหมือนว่าในฝั่งของประเทศไทยจะต้องการปิดเกมครับโป๊กใส่ไปยาวๆครับแล้วกระโดดเข้าไปใส่อันติเมสกิลจากกวินดิเวีย damage ปิดได้ครับในส่วนของไอซี่
直接秒啊！
แคนเจอร์
这法师大招落地也是打不动艾美呀，没伤害。
รอบนี้ต้องเก็บคะแนนเยอะๆครับเพื่อเอา
哦，
เนี่ยเพื่อเป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสองของกลุ่มให้ได้ครับ
现在马来这边代表队中 C 都没伤害。
然后下路高地推完之后，领主到了，感觉
เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของกลุ่มได้จะดีมากครับ
马上被打出来。
เดโซนาต้าครับ
十分四十秒，领主就位了，
ลูคัส
这是两路线，
ยังกันไหวครับหลอดเข้าครับ สวัสดีน้องๆนะครับเปิดกอเรบัสเวย์ครับ
先把这个领主清掉，看能不能拖一波。
呃，人马
ไล่แล้วฟราซ่าแอร์ไซแล้วมีฟูรี่ออฟเดอะฟินิกของบูจิกเทียน
想一波，而且
ปั๊ม skill ใส่เข้าไปครับ tower จะแตกเอาครับมาเลเซียกันได้ไหมเคลียร์หลอดได้ครับมาเลเซียยังไหวแต่ว่า wave สองเข้าครับประเทศไทย
法杀没大了。
ไทยแลนด์จะต้องปิดแล้วครับไทยแลนด์อวตารออฟเดอะการ์เดียนโอ้โหยังไงมอสโคปเลนครับต้องระวังแล้วเป็นแกรนเจอร์เก็บประตูการออกไปได้มาเลเซียฝืนใจเล่นกับประเทศไทยครับแล้วแกรนเจอร์ได้โพรเวียสลูคัสแปลงร่างกดไอเดบิสครับลิน่าจ่าย damage ใส่ผู้เล่นของประเทศไทยกวินโดดมาลึกเกินไปแล้วอันเตเมสคิวจบไม่จบประเทศไทยจบไม่จบยังไงแล้วไทยแลนด์ winner เอาละเว้ย ประเทศไทย winner
摧枯拉朽，赢下比赛十分钟的一个时间，
โอ้โหตึงจัดครับประเทศไทย
是
结束掉了这场对局，
เอา เรื่อง
很轻松啊。
这场比赛也。